แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันฮักหมดใจไปแล้ว ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกัน ฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด กะหัวใจมันฮัก ศีลข้อ 3 เคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้ฮัก บ่แคร์อิหยังทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเจนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชากฎและมาตรฐานทางไฟฟ้าสำหรับนักเรียนสาขาไฟฟ้ากำลังชั้นปีที่ 1 นั่นเอง เพราะว่าเราได้สลับคาบกันเรียน เราย้ายเขียนแบบเทคนิคเบื้องต้นไปเรียนวันจันทร์ และเราได้นำวิชานี้มาเรียนในวันพฤหัสนั่นเอง วันนี้เหมือนเดิมเช่นเคยในสัปดาห์นี้ครูจะมาแนวข้อสอบเพื่อเป็นแนวทางในการทำข้อสอบกลางภาค หวังว่านักเรียนคงจะเข้ามาฟังในสิ่งที่ครูสอนในวันนี้นะคะ จะเป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมด ตั้งแต่ครูได้สอนมาตั้งแต่สัปดาห์แรกที่สอนออนไลน์จนถึงปัจจุบันว่าสรุปเนื้อหามันมีอะไรบ้าง สรุปเนื้อหาสั้นๆ แต่ได้ใจความและมันจะอยู่ในข้อสอบประมาณเกิน 50% นะคะ ในสิ่งที่ครูได้มาพูดในคาบนี้เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกก็คือครูจะมาสรุปสั้นๆว่า อันดับแรกครูจะถามนักเรียนก่อนว่าเราเข้าใจไหมระบบไฟฟ้า 1 เฟส ระบบไฟฟ้า 2 เฟส ระบบไฟฟ้า 3 เฟส ระบบไฟฟ้า 1 เฟส 2 สายนี่จะมีแรงดันอยู่เท่าไหร่ มันก็จะมีแรงดันอยู่ 220 โวลต์นะ ให้จำไว้เลยนะว่า ระบบไฟฟ้า 1 เฟส 2 สายจะมีแรงดันอยู่ 220 โวลต์นั่นเองค่ะ และถ้าเราใช้งาน
ช็อปออนไลน์กับ Shopee
ถ้าเราใช้งานเกินพิกัด การใช้งานเกินพิกัดปกติของบริภัณฑ์หมายถึงอะไร การใช้งานเกินพิกัดปกติของบริภัณฑ์ก็คือเราเรียกว่าโหลดเกิน พูดง่ายๆ ถ้าเราใช้งานเกินพิกัดหรือว่าเกินอัตราเกินปกติเกินบริภัณฑ์หรือว่าเกินส่วนต่างๆ ให้เราคิดไปเลยว่ามันคือ โหลดเกินนั่นเองแล้วต่อไป กฎและมาตรฐานที่ เข้ามาควบคุมระบบไฟฟ้าในขั้นตอนที่ต้องใช้ตามมาตรฐานสากลก็คือการเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งการเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าจะเป็นกฎและมาตรฐานที่เข้ามาควบคุมระบบไฟฟ้า ของขั้นตอนที่ใช้มาตรฐานตามสากลนะคะนักเรียน แล้วหน่วยงาน แล้วก็มีหน่วยงานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาออกกฎ และมาตรฐานทางไฟฟ้าในประเทศไทยของปีพุทธศักราช 2545 นั่นเองให้จำไว้เลยนะว่าวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยบริษัท อันนี้ไม่ใช่ ให้เราจำไว้เลยนะว่าหน่วยงานที่เข้ามาออกกฎและมาตรฐานทางไฟฟ้าของประเทศไทยในปีพุทธศักราช 2545 ก็คือหน่วยงานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และ ต่อไป ตัวนำของวงจรจะอยู่ระหว่างเครื่องป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินของวงจรย่อยกับ main switch ก็คือ สายป้อนนั่นเองพูดง่ายๆ สายป้อนจะเป็นตัวนำของวงจรอยู่ที่อยู่ระหว่างเครื่องป้องกันกระแสไฟฟ้า ที่มันโหลดเกินของวงจรย่อยกับ main switch ก็คือสายป้อนนั่นเอง และต่อไปอันนี้ครูเพิ่งสอนไป ระบบแรงต่ำก็คืออะไร ระบบแรงต่ำสรุปได้สั้นๆก็คือเป็นระบบไฟฟ้าที่มีแรงดันไฟฟ้าระหว่าง เฟสที่มันต่ำกว่า 1,000 โวลต์ แรงดัน ต่ำกว่า 1,000 โวลต์เราจะเรียกว่าระบบ แรงต่ำนั่นเองค่ะ และต่อไป วงจรย่อย วงจรย่อยคืออะไร วงจรย่อยก็คือตัวนำวงจรที่อยู่ระหว่างอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้า เกินจนสุดท้าย กันจุดจ่ายไฟฟ้านั่นเอง พูดง่ายๆวงจรย่อยก็คือเป็นวงจรเป็นตัวนำวงจรที่อยู่ระหว่างอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินแล้วก็จุดสุดท้ายกับจุดจ่ายไฟฟ้านั่นเองเราจะเรียกว่าวงจรย่อยนะคะ แล้วก็ มาตรฐานไฟฟ้า ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นก็คือ JIS ให้จำไว้เลยนะว่า มาตรฐานทางไฟฟ้าที่ได้มาจากญี่ปุ่น มันจะเป็นมาตรฐานของ JIS แล้วอันนี้จะเป็นเรื่องที่รอบรู้ ให้เราจำไว้ว่า ภายใน 1 ปีเราควรตรวจสอบระบบไฟฟ้า 2 ครั้งอย่างต่ำ ฟังอีกครั้งนะ ภายใน 1 ปี เราต้องมีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าอย่างต่ำ2ครั้ง แล้วก็สวิตช์2ทางสัญลักษณ์มันคืออะไรคะนักเรียน ครูได้บอกแล้วว่าสวิตช์1ทาง2ทาง3ทาง4ทางสัญลักษณ์มันคืออะไร สวิตช์2ทางสัญลักษณ์เราจะเขียนด้วยตัว S แล้วก็เลข2ถ้าสวิตช์3ทางมันจะเขียนด้วยสัญลักษณ์ที่ตัว S แล้วก็เลข3พูดง่ายๆ วิธีการจำก็คือถ้าเป็นสวิตช์กี่ทางก็ช่าง ให้เราใส่หมายเลขตรงนั้น เราจะ ให้เราสังเกตว่าถ้าอยากรู้ว่าสวิตช์ตัวนี้กี่ทางให้เราดูหมายเลขข้างหลังตัว S ถ้าเป็น S10 ก็แสดงว่าสวิตช์10ทางนะคะนักเรียน แล้วต่อไป ตัวนำไฟฟ้าที่ต่อระหว่างเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าของการไฟฟ้า กับบริภัณฑ์ประธานก็คือตัวนำประธานนั่นเองก็คือตัวนำประธานจะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ต่อระหว่างเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าของการไฟฟ้ากับประธานนั่นเอง ที่เราเรียกทั่วไปว่าตัวนำประธาน กฎและมาตรฐานที่เข้ามาควบคุมไฟฟ้า จะมีขั้นตอน อยู่ 4 อย่าง ก็คือออกแบบเลือกใช้อุปกรณ์ ติดตั้งแล้วก็บำรุงรักษา ให้เราจำไว้เลยนะว่า กฎและมาตรฐานที่เข้ามาควบคุมระบบไฟฟ้า จะมีขั้นตอนอยู่ 4 อย่างก็คือ ขั้นตอนแรกคือออกแบบ ขั้นตอนที่ 2 คือเลือกใช้อุปกรณ์ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือติดตั้ง ขั้นตอนที่ 4 ก็คือบำรุงรักษานั่นเองค่ะ และต่อไป หน่วยงานในการออกกฎและมาตรฐานทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2545 ก็คือ หน่วยงานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ต้องต่อสายดินเพื่อป้องกันปัญหาไฟรั่ว คือยกตัวอย่างนะครูจะยกตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องต่อสายดินเพื่อป้องกันปัญหาไฟรั่วก็คือเป็นเบสิกที่ทุกบ้านต้องมีเลยจะเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น พวกที่ไม่ต้องติดตั้งสายดินจะมี เตาไฟฟ้ากาต้มน้ำเตารีดแล้วก็เครื่องหนีบผม อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องติดตั้งสายดิน แล้วถ้าต้องติดตั้งสายดินเลยก็จะเป็นเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนั่นเอง แล้วตู้เย็นเรา ก็ไม่ติดตั้งสายดินนะเพราะว่าพูดง่ายๆเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นมันจะเป็นอันตรายถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วเพราะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้มันจะ ใช้เกี่ยวกับน้ำข้องเกี่ยวกับน้ำมันจะทำให้ไฟฟ้าดูดเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็เมื่อร่างกายมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรไฟฟ้า มันจะมีหลักการของกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายแต่ไหลไม่ครบวงจรนั่นเอง และ อุบัติเหตุที่เกิดจากสภาพแวดล้อมมีอะไรบ้างก็คืออุบัติเหตุที่เกิดจากสภาพแวดล้อมส่วนมากมันจะมี แสงสว่างที่ไม่เพียงพอแล้วก็สถานที่ทำงานมีอากาศไม่เพียงพอสถานที่ทำงานร้อนอบอ้าวก็คือสภาพ อุบัติเหตุที่เกิดจากสภาพแวดล้อมก็คือเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่ได้ไปฝ่าฝืนกฎและกฎปฏิบัติต่างๆก็คือเป็นอุบัติเหตุที่ธรรมชาติ เป็นตัวตั้งตัวตีเหมือนถ้ามีแสงสว่างไม่เพียงพอมันอาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุแสบตาหรือว่าอะไรอื่นๆเป็นต้น แล้วก็ ถ้าน้ำท่วมปลั๊กไฟฟ้าเราต้องปฏิบัติสิ่งใดเป็นอันดับแรกถ้ามีการน้ำท่วมนี่หรือน้ำโดนไฟฟ้าปลั๊กไฟฟ้านี่สิ่งแรกที่เราควรจะทำคืออะไร ก็คือ ตัดกระแสไฟฟ้าออกบริเวณ ตัดกระแสไฟฟ้าออกจากบริเวณบ้าน โดยสับสะพาน ไฟฟ้าลง เรารู้จักอยู่เนาะว่าสะพานไฟฟ้าเป็นยังไงใครไม่รู้จักคุณจะให้ไปออกจากสาขาไฟฟ้านะคะนักเรียน อย่าลืมนะว่าอันดับแรกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างไม่จำเป็นต้องเป็น น้ำท่วมปลั๊กหรือว่าอะไรอันดับแรกปัญหาที่เราก็ต้องทำก็คือเราต้องตัดกระแสไฟฟ้าออกก่อน เพื่อที่จะ ไม่เกิดอันตราย เพื่อที่จะไม่ทำให้บุคคลรอบข้างหรือตัวเราที่เป็นอันตราย แล้วต่อไป เต้าเสียบที่เราใช้ในบ้านหรือสำนักงานจะมีลักษณะที่ถูกต้อง อยู่ คืออย่างไรถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่า เป็นแบบไหนต้องถูกต้องตามกฎมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ เต้าเสียบที่ใช้ในบ้านหรือสำนักงานที่ถูกต้อง ตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ก็คือ อะไร ก็คือจะต้องมี สายดินต่อด้วย ก็คือสายจะต้องมีสายนิวตัน ทำไมไม่ใช่เลย และต่อไป แล้วก็ต่อไปข้อใดคือคำแนะนำที่ปลอดภัยในการใช้เครื่องปรับอากาศ ในการใช้เครื่องปรับอากาศที่ปลอดภัยก็คือ จะต้องมีโครงโลหะของเครื่องปรับอากาศและต้องไม่มีไฟฟ้ารั่วเด็ดขาด แล้วเมื่อมนุษย์ทำงานกับระบบไฟฟ้า แล้วถ้าเกิดถูกกระแสไฟฟ้าดูด สาเหตุส่วนมากมันจะมาจาก มือของเรานี่ทั้งสองข้าง จับสายลายกับสายนิวตันของแหล่งกำเนิด แรงดันไฟฟ้าอยู่ 220 โวลต์ มันก็เลยทำให้เรา ถูกกระแสไฟฟ้าดูดนั่นเอง และครูจะยกตัวอย่างกรณีที่ถ้ามีน้ำท่วมบ้าน กรณีที่บ้านเราเป็นบ้าน2ชั้น และมีสะพานไฟฟ้าแยกแต่ละชั้นก็คือมีอยู่2สะพานไฟฟ้านั่นเอง หากน้ำท่วมเฉพาะชั้นล่างควรปฏิบัติตามข้อใด พูดง่ายๆอันนี้นะครูได้บอกไปในข้อที่ผ่านมาแล้วว่า ปัญหาในการแก้เบื้องต้นคือเราต้องอะไร ต้องปลดสะพานไฟฟ้า ก็คือต้องไปสับ สะพานไฟฟ้าลงแล้วก็ตัดกระแสไฟฟ้าเฉพาะชั้นล่าง บางคนจะงงว่าเอ้าทำไมต้องสับเฉพาะชั้นล่าง สับเฉพาะชั้นล่างเพราะว่า ในกรณีที่เรามีสะพานไฟฟ้าแยก2เพราะว่าชั้นแรกเป็นสะพานไฟอีกตัวหนึ่งแล้วก็ชั้นที่2เป็นสะพานไฟอีกตัวหนึ่ง มันจะคนละส่วนกันถ้าน้ำท่วมชั้นที่1เราก็ให้สับเฉพาะ สะพานไฟของชั้นที่1นั่นเองอันที่2ไม่ต้องชั้นที่2ไม่ต้องสับนะคะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันมันเป็นไฟคนละอย่างคนละเส้นต่อไป ความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า ก็คือ เต้ารับกับเต้าเสียบต้องไม่หลวมหรือแน่นเกินไป เวลาเราจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ความปลอดภัยที่เราต้องพึงพิจารณา เราก็ต้องควรพิจารณาว่าเต้ารับกับเต้าเสียบต้องไม่หลวมหรือแน่นเกินไป มันจะทำให้มันช็อตหรือเกิดประกายไฟได้ มันจะเป็นอันตรายต่อเรานะคะ แล้วก็การซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า จะต้องกระทำสิ่งใดเป็นอันดับแรก สิ่งแรกที่เราจะซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือ เราต้องปิดสวิตช์หลักมันก่อน เพื่อที่เราจะซ่อมได้สะดวกและก็ปลอดภัย แล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดจากมนุษย์ ง่ายมากเลย อุบัติเหตุที่เกิดจากมนุษย์มีอะไรบ้าง ก็คือยกตัวอย่างการใช้เครื่องมือที่ผิดประเภท แล้วก็ฝ่าฝืนกฎระเบียบจราจรทำให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ขาดความรู้และทักษะในงานต่างๆ อันนี้อุบัติเหตุที่เราทำขึ้นมาเอง อุบัติเหตุของตัวเรา เขาจะเรียกว่าอุบัติเหตุที่เกิดจากมนุษย์ มันจะแตกต่างกันจากอุบัติเหตุที่เกิดจากสภาพแวดล้อมโดยสิ้นเชิง มันจะสังเกตได้ง่ายๆ อันไหนที่มาจากธรรมชาติก็คือมาจากสภาพแวดล้อมนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นความรู้อีกแล้ว ขาด้านล่างของบันได เราคิดออกเนาะ บันไดนี่ ขาด้านล่างของบันไดที่ใช้ติดตั้งไฟฟ้า ต้องมีระยะห่างที่พิงผนังอยู่ 25% ของความยาวบันไดนั่นเอง และจากความยาวของบันไดเท่ากับ 2 เมตร 50 เซนติเมตร ขาด้านล่างของบันไดจะมีระยะห่างที่พิงผนังอยู่ 60 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ให้เราจำไว้เลยนะ แล้วก็ความปลอดภัยในการใช้สวิตช์ก็คือ ฝาครอบสวิตช์จะต้องไม่แตกร้าว แล้วก็ไม่เกิดความร้อนที่สวิตช์ และสุดท้ายต้องสายไฟฟ้าที่ต่อเข้ากับสวิตช์จะต้องขันให้แน่นนั่นเอง และการตรวจสอบไฟฟ้ารั่วของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า จะต้องใช้ไขควงทดสอบไฟฟ้าหรือไขควงวัดไฟนั่นเอง สัมผัสกับอุปกรณ์ดังกล่าวที่ส่วนที่เป็นโลหะ เราจะเช็คโดยที่เอาเข้าไปใส่ที่ส่วนที่เป็นโลหะ พูดง่ายๆเอาเข้าไปเช็คที่ส่วนที่เป็นโลหะนั่นเอง ส่วนที่เป็นพลาสติก ส่วนที่เป็นยาง หรือส่วนที่เป็นอื่นๆที่มันไม่ใช่ฉนวนตัวนำไฟฟ้าจะไม่สามารถเช็คได้ และสุดท้ายท้ายสุดสำหรับการแนะแนวข้อสอบในรายวิชานี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้า แนะแนวคาบหน้าในรายวิชาต่อไปนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ในการแนวข้อสอบในรายวิชากฎและมาตรฐานทางไฟฟ้าก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วสำหรับวันนี้อย่าลืมตั้งใจพูดผิดพูดถูกตลอดเลย อย่าลืมตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการทำข้อสอบได้ถูกทุกข้อสำหรับวันนี้ครูเจนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ตบมือข้างเดียวสิดัง แต่นี่เขา เฮ็ดจั่งใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกัน ฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้ฮัก บ่แค่อิหยังทั้งนั้น